สวัสดีคนชาวธาตุน้ำค่ะ เอาเรามาต่อกันเลยชาวธาตุน้ำนะ ชาวธาตุน้ำที่มาอ่านความรักความสัมพันธ์ของคุณในวันที่หนึ่งถึงสิบมิถุนายนนะคะ ก็เป็นคลิปใหม่ที่คิมจะเพิ่งจะกลับมานะจ๊ะ ตามนั้นเลยนะคะ คนที่ไม่เคยดูคลิปมาก่อนเลยก็ดูไปเรื่อยๆนะจ๊ะ และจะเข้าใจเองนะคะ ว่าคิมสไตล์คิมอ่านเป็นแบบไหนนะคะ เอาละค่ะ ดูดวงส่วนตัวดูได้เหมือนเดิมนะคะ ไอ ดี ไลน์อยู่ที่มุมจอนะจ๊ะ ตามนั้นเลยค่ะ เอาล่ะมาดูชาวธาตุน้ำสิว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านมาเป็นเช่นไรค่ะ ถ้าเสียงเบาไปคอมเมนต์ให้คิมหน่อย แต่ว่าคิมใส่ไมค์อยู่นะคะนะน่าจะโอเคละคิมตอนคิมตอนคิมเปิดดูมันโอเคละนะฮะเอาละมา พูดเยอะละ คนชาวธาตุน้ำขอดูความรักความสัมพันธ์คุณหน่อยค่ะว่าที่ผ่านมาเป็นเช่นไร คิมขอดูไพ่คุณก่อนนะคะ แล้วค่อยไปดูไพ่เขา เอาละมาชาวธาตุน้ำชาวธาตุน้ำใบแรกของคุณ คุณได้ The Fool สองดาบ Queen of Swords The Devil Page of Cups King of Wands อู้ขยาย The Fool หน่อยสิ ได้ The Empress อ่าฮะอู้คือไพ่ไพ่อ่ะ มันดูเหมือนดีใช่ปะแต่มันไม่นะ มันไม่ได้ดีเลยนะคะ แต่เดี๋ยวคิมค่อยมาอ่านทีหลังนะคะ เอาละทีนี้มาดูไพ่ของเขาคนนั้นของชาวธาตุน้ำหน่อย ว่าที่ผ่านมาเขาเป็นเช่นไรค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาอ่านทีเดียวนะเอาละค่ะ เขาคนนั้นของคุณได้หกถ้วยค่ะ สถานะเขาคือแฟนเก่าคุณค่ะเวรกรรมปะล่ะ Page of Cups Queen of Pentacles เก้าไม้เท้าค่ะ The Hierophant แล้วก็เป็น The Hermit เอาละคนชาวธาตุน้ำจ๋าไพ่คุณคิดว่าทักตกใจละกันนะไพ่คุณเป็นดูเหมือนคนโสดหมาดๆเลยอะนะเหมือนอารมณ์เหมือนคนเพิ่งโสดมาหมาดๆนะคะหมาดๆแบบไหนหมาดๆแบบกูยังทำใจไม่ได้กูพูดเลยนะคะนะดูเหมือนจะทำใจไม่ได้ไพ่ของคุณเป็น The Fool คิมขยายได้ The Empress เมื่อก่อนเนี้ยก่อนนั้นน่ะคุณเคยมีคนในใจคุณเว้ยนะคุณเคยเคยมีคนในใจคุณแล้วตอนนี้เขาก็เงียบไปนะคะตัวคุณน่ะมันดีนะเมื่อคุณเป็นอิสระเมื่อคุณโสดมันเหมือนคุณดีอะแต่สิ่งที่มันไม่ดีคือใจว่ะเพราะว่าคิดว่าตัวคุณตัดเขาไม่ออกนะคะคนชาวเท่านั้นคุณยังตัดเขาไม่ได้เลยคุณอยากจะทักไป คุณอยากจะ อยากจะรู้เขาเป็นยังไงบ้าง แบบนั้นนะแต่อย่างที่บอกว่า คุณก็ไม่กล้าทำอะไรให้มากไปกว่านี้เพราะว่าฝั่งนั้นเขาเงียบมากนะฝั่งนั้นเขาดูเหมือน เหมือนเหมือนไปแล้วอะแบบนั้นนะไพ่ของเขาเป็นหกถ้วยสถานะเขากับคุณคือคนรู้จัก แฟนเก่ากันอะไรแบบนั้นนะตัวเขาดูเหมือนจะจะมีความรักใหม่ๆเหมือนมีคนมาจีบด้วยแหละนะคะนะ เขาดูเป็นคนที่ไปไหนก็มีแต่คนชอบ นะคะในขณะเดียวกันเขากับคุณดูเหมือน เหมือนเขาเงียบหายไปจากคุณอะเหมือนเขาไม่อยากคุยเหมือนเขาไม่ได้สนใจ จบแล้วจบไปอะไรแบบนี้ในขณะเดียวกันคนที่มันกำลังแย่คือตัวคุณคนชาวธาตุน้ำนะคะ The Devil นะคะ คิมได้ King of Cup ตัวคุณนั่นแหละนะที่ ผูกผูกใจคุณไว้กับเขานะคะ ตัวคุณทำคุณเองทั้งนั้นเลยนะคะความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นตรงนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้คุณยังไม่ปล่อยเลยนะคุณยังไม่ปล่อยวางมันปล่อยไม่ได้ทั้งที่คิมมองเห็นว่าคุณพยายามจะปล่อยแล้วนะคะคุณพยายามจะไม่รับรู้ไม่อะไรทั้งนั้นเพราะเขาก็ไม่ได้สนใจกูกูกูเลยไม่อยากจะรับรู้ทั้งนั้นแต่คุณไม่ปล่อยคุณยังไปไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะแต่ถามว่าคุณคุณทำอะไรที่ผ่านมาคุณทำอะไรที่มัน มันแบบเขาเรียกอะไรพยายามไหมเปล่าคุณไม่ได้ทำอย่างนั้นแต่ทุกอย่างมันเกิดขึ้น ในแบบในใจของคุณในความรู้สึกของคุณนั่นเองนะทีนี้จากคนชาวธาตุน้ำหนักหน่วงเลย มาดูใจคุณแล้วกันคิมขอดูใจคนชาวธาตุน้ำหน่อยสิ มาเจาะใจชาวธาตุน้ำกันจ้ะ เรื่องราวถ้ามันสลับกันหรืออะไรก็ตามนะคะคุณไปสลับกันเอาเองนะคะเพราะคิมจะพูดด้านเดียวนะถ้าคิมพูดสลับด้านเมื่อไหร่ คิมจะงงเพราะฉะนั้นคิมจะพูดด้านเดียวนะคะเหมือนเดิมนะเราถ้าคนเคยดูมาก่อนจะเข้าใจนะคะเอาล่ะมามาเจาะใจคุณกัน เจาะใจชาวธาตุน้ำค่ะ คุณได้สี่ถ้วยอืม สองไม้เท้าค่ะหนึ่งไม้เท้าค่ะ คุณได้เจ็ดเหรียญ แล้วคุณก็ได้ Queen of Pentacles ว้าว สงสาร คิมใช้คำว่าสงสารก่อนเพราะคุณรู้สึกว่า ตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่จะเข้ามาในชีวิตคุณไม่ว่าเพื่อนแนะนำให้ หรือใครก็ตามคุณไม่สนเลยเว้ยคุณแบบ ไม่เอาอ่ะ ไม่อยากได้อ่ะแบบนั้นนะเพราะคุณมองเห็นแต่คนที่เขาจากไปแล้ว ใจคุณจริงๆคุณอยากเริ่มใหม่นะ เพราะเขาคือคนสำคัญของคุณจริงๆนะคะ คุณคุณอาจจะมีเงินมีทองตอนนี้นะแต่คุณไม่มีความสุขอะไรกับมันเลยเพราะคุณแค่อยากเริ่มต้นกับคนเก่าๆอ่ะ แบบนั้นน่ะคุณอยากได้คนเก่าคุณคืนแต่ถามว่าคุณทำอะไรมากกว่านี้ไหม คิมมองว่าคุณเคยพยายามทำแล้ว แล้วคุณรู้สึกว่าคุณจะไม่พยายามทำอะไรแล้วเพราะเพราะรู้สึกอ่าเพราะรู้สึกว่าถึงพูดเร็วเห็นปะเพราะรู้สึกว่าพยายามที่จะทำอะไรไปปุ๊บแล้วมันไม่ work คุณก็เลยพยายามที่จะนั่งอยู่กับตัวเองให้นานที่สุด อยู่กับความคิดตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะมันเลยกลายเป็นความอารมณ์เบื่อหน่ายของคุณที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณตอนนี้นะคะเพราะคุณไม่ได้อย่างใจที่คุณต้องการนะคะแต่ถามว่าคุณอยากจะทำอะไร ให้มันดีกว่านี้ไหมคุณอยากทำแต่คุณไม่อยากพยายามอีกแล้วนะคะยิ่งทำยิ่งรู้สึกว่ามันแย่อะไรแบบนั้นคิดมองเลยว่าคุณก็แค่เป็นคนคนหนึ่งที่ อยากเริ่มต้นใหม่แต่ไม่อยากพยายามทำอะไรคุณไม่ได้เป็นคนผิดนะ คุณไม่ได้เป็นคนผิดกับที่ว่าคุณไม่พยายามนะ คิมแค่มองว่าตัวคุณเหนื่อย ที่จะพยายามอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวแบบนั้นนะคะทีนี้ มาเจาะใจเขาแล้วกันเขาจะมีคนใหม่คิมไม่ได้สนเรื่องคนใหม่ของเขานะคะคิมไม่ได้สนว่าใครมาจีบเขาแต่คิมจะดูว่าตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างเอา เอาความรู้สึกมาคุยกันที่มีต่อคุณเท่านั้นนะจ๊ะเอาล่ะมาดูต่อ เอาล่ะมาดูกันสิ ใจเขาค่ะเจาะใจเขาหน่อย เขาได้หกถ้วยเห็นไหมไพ่เขาเนี่ยมันเป็นไพ่ของ ของไพ่เปิดตัวเขาใบแรกอะจำได้ปะหกถ้วยไพ่สถานะแฟนเก่าแล้วนะ The Temperance ค่ะสามดาบไอ้สามไม้เท้าขอโทษที The Hierophant แล้วก็เป็น Eight of Wands ขอขยายตรงนี้แล้วกันนี่ King of Wands เอาล่ะ จะจะให้บอกว่า มันเป็นอะไรที่มันดีไหมไม่กล้าพูดแบบนั้นอะนะ คิมแค่มองว่าตัวเขาขณะนี้เขามองคุณว่าคุณเป็นคนเก่าๆของเขา คนเก่าๆที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว และเขาก็กำลังหาสิ่งที่ดีกว่าข้างหน้า นะคะไม่ได้คิมไม่ได้บอกว่าคุณไม่ดีแต่เขากำลังหาสิ่งที่ดีกว่าคุณ แบบนั้นเหมือนถ้าจะบอกว่าเขาไม่พอคิมว่าเข้าข้างคุณมากเกินไปนะคิมจะขอจะพูดในฝั่งเขาแล้วกันว่าตัวเขารู้สึกว่าเขาเขามีอะไรอยู่ข้างหน้า รอเขาอยู่ อาจจะเป็นอนาคตอาจจะเป็นอะไรแบบนั้นแต่ขณะเดียวกันคุณกับเขาตอนนี้มันเหมือนเป็นเขายินดีที่จะเป็นเพื่อนคุณนะคะยินดีที่จะเป็นเพื่อนคู่คิดคุณหรืออะไรก็ตามที่ไม่ใช่แฟนในขณะนี้นะ ในขณะนี้การเริ่มต้นใหม่ ของคุณกับเขาจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ คุณทำให้เห็นจริงๆว่าคุณทำได้ในสิ่งที่คุณคุณจะแก้ไขหรือคุณจะอะไรก็ตามเถอะนะเขายินดีจะกลับมาไหมคิดมาว่าณขณะนี้คุณอาจจะจังถ้าเกิดจะเอาใจเขากับกับกับความคิดที่ว่าคุณจะทำอะไรนะคิมจะว่าเอาใจเขาเป็นที่ตั้งแล้วถ้าเกิดคุณกำลังจะเดินเข้าไป คิมมองว่าเขาจะยังไม่ให้ความสัมพันธ์แบบกลับมาเป็นแฟนกันไม่ใช่ คิมจะให้ความสัมพันธ์ที่เขาจะให้คุณเนี่ยเป็นอารมณ์เหมือนเพื่อน เป็นเพื่อนกันไปก่อนหรือเหมือนเป็นคนที่กำลังกลับมา แต่ยังไม่ได้เป็นสถานะอะไรกันเขาต้องการพิสูจน์คุณถ้าคุณทำได้นะแต่ขณะเดียวกันคิดว่าไพ่ของคุณเนี่ย ไอ้ไพ่เขาเนี่ยคิดว่าคุณจะเพิ่งทำ นะดูแล้วยิ่งทำไปคุณจะยิ่งเหนื่อยต่อให้เขาจะรู้สึกว่าไพ่เขาใจกว้างมากมากก็ตามแต่มัน ความรู้สึกคิมมันเหมือนมันยังไม่ใช่นะมัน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 ไม่สมควรที่จะพยายามอะไรแบบนั้นณขณะนี้ยังนะคะทีนี้ มาดูสถานการณ์คุณในช่วงที่หนึ่งถึงสิบสั้นๆเท่านั้นนะคะหนึ่งถึงสิบนี้ค่ะมันจะเป็นยังไงนะคะคนชาวธาตุอ่าธาตุน้ำนะคะใช่ไหมถ้าคิมพูดผิดคิมขอโทษนะธาตุน้ำธาตุน้ำนะ เอาล่ะชาวธาตุน้ำ มาดูว่าหนึ่งถึงสิบนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เผื่อว่าคุณจะเดินหน้าหรือคุณจะถอยหลังก็จะได้รู้กันไป ดูว่าเป็นไกด์ไลน์ชีวิตนะจ๊ะ เอาละค่ะ ธาตุน้ำหนึ่งถึงสิบนี้ คุณได้แปดถ้วย หกถ้วยครึ่งอีกแล้วนะคะ ห้าเหรียญค่ะ The Sun ค่ะ Page of Pentacles ขยายตรงนี้ได้หกดาบ คุณคนชาวธาตุน้ำ ถ้าคุณทำอะไรในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบนี้ไม่ว่าจะเป็นการเดินหน้าหรืออะไรก็ตามที่จะเดินไปหาเขาคิมขอให้คุณหยุดซะนะ <laughs> เพราะว่าอันดับแรกเลยนะคะ ไพ่ของคุณเนี่ยมันเหมือนกับจะมีการที่คุณอาจคุณหรืออะไรก็ตามหรือ จะเป็นเพื่อนหรือคนรอบข้างตามทำให้คุณได้กลับมาคุยกันแต่การคุยกันเนี่ยมันยิ่งตอกย้ำคุณไปอีก นึกออกป่ะว่า กูควรหยุดละแบบนั้นอะนะคะมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีในช่วงนี้นะคะคุณยิ่งการยิ่งได้คุยกันหรือการได้อะไรก็ตามคุณจะได้รู้เลยว่าเขาไปแล้วนะเขาเขามันยิ่งตอกย้ำคุณอะว่าเขาไป นะคะการที่คุณจะทำอะไรก็ตามคุณคุณละไว้ก่อนเลยคุณอย่าพยายามการตามตื้อตามง้ออะไรมันไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขค่ะนะคนชาวธาตุน้ำนะคะขอบอกคุณไว้ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นหนึ่งถึงสิบนี้ ไม่สมควรจะทำการใดๆทั้งสิ้น <laughs> นะคะนะหยุดเลยนะคะคนที่มีปัญหาแบบนี้แบบแบบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะนะเหมือนกับสถานการณ์ที่กิมพูดคิมพูดขึ้นมาเนี่ย คิมขอให้คุณหยุดนะคะเพราะไม่ได้เป็นช่วงเวลาที่ดีของการที่จะเดินหน้าต่อไปหรือเกินหรือการเดินหน้าไปหาเขาไม่ใช่เรื่องที่ดีค่ะนะคะก็ไม่ยังไม่ใช่เวลาของคุณนะคะเอาล่ะ มาดูซิว่าพี่เย็นเจี๊ยบเขาแนะนำอะไรให้คุณคนชาวธาตุน้ำถ้าคิมพูดธาตุคิมขอโทษเพราะเมื่อกี้คิมเพิ่งอัดธาตุดินมา เอาล่ะค่ะคนชาวธาตุน้ำ พี่เย็นเจี๊ยบเขาแนะนำอะไรค่ะ เขาให้เก้าถ้วยกับคุณ เขาให้สิบไม้เท้า เขาให้ The Moon The Empress Queen of Pentacles ขยายตรงนี้ได้ Knight of Cup บ้าบอปะ แล้วก็ได้ห้าไม้เท้า เขาบอกว่าคนคนนี้นะ เอาคนคนนี้เนี่ย ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคุณเนี่ย เขาเข้าใจว่ามันเป็นคนที่คุณรู้สึกว่า คุณเคยมีแฟนมาก่อนหรืออะไรก็ตาม คนคนนี้คือคนที่สำคัญที่สุดที่คุณเคยมีมา หรือคุณอยากได้เขามากที่สุดหรือเขามีความสำคัญกับใจคุณมากที่สุดแต่ เขากำลังถามคุณกลับว่าสิ่งที่คุณให้ไปความรู้สึกของคุณหรืออะไรก็ตามที่คุณให้เขาไปอ่ะ คุณเคยรู้สึกจรรโลงใจบ้างไหม คุณเคยรู้สึกว่ามันดีกับคุณบ้างไหม คุณเคยได้อะไรที่มัน มันคุ้มค่ากับการที่คุณให้ไปบ้างไหม สิ่งที่คุณได้กลับมามันดีขึ้นหรือเปล่า มันดีบ้างไหมหรือคุณเคยรู้สึกว่ามัน มันทำให้คุณชุ่มฉ่ำใจบ้างไหมคิดมองว่ามันไม่น่าจะเคย นะคะ อย่างน้อยก็ช่วงนี้นะเขามองว่าเขาไม่ได้คำแนะนำหรอก แต่เขาเป็นการถามคุณกลับมากกว่านะคะ ว่าคุณเหนื่อยไหม สิ่งที่คุณทำเนี่ยเหนื่อยหรือยังนะพอไหมอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ ก็เอาไปคิดดูกันแล้วกันเนาะชาวธาตุน้ำนะ นี่คือทั้งหมดของชาวธาตุน้ำค่ะเอาละค่ะต่อไปคิมจะเปิด คนโสดให้ค่ะชาวธาตุน้ำนะคะ อย่าไปคิดมากนะแก ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คิมบอกเสมอว่ามันแค่สิบวันเท่านั้นนะคะไพ่คิมก็คือสิบวัน บอกชัดเจนว่าสิบวันไม่ได้เกิดสามเดือนจากนี้ ไม่ได้เกิดหกเดือนจากนี้ไม่มีนะคะคิมชัดเจนมากว่าแค่สิบวันเท่านั้นแหละแกนะอาทิตย์หน้าปักหน้าก็จะเป็นอาจจะเป็นอะไรดีๆก็ได้นะคะ เอาละค่ะคนชาวธาตุน้ำสำหรับคนโสดคิมขอดูหน่อยว่า คนโสดจะมีคนเข้ามาไหมหรือว่าชีวิตคุณจะเป็นยังไงบ้างสั้นๆเท่านั้นเองจ้ะ ชาวธาตุน้ำคนโสดค่ะคุณได้แปดเหรียญ คุณได้หกดาบคุณได้หนึ่งเหรียญคุณได้เจ็ดถ้วยค่ะคุณได้ The Tower ขยาย Tower หน่อยสิ คุณได้ The Star คุณคนโสดจ๋า คุณไม่มีแฟนหรอกคิมบอกเลยคุณก็ยังโสดต่อไปแต่ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือการที่คุณรู้สึกว่าคุณสนุกกับชีวิตจังเลยช่วงนี้มีคนเข้ามีคนเข้ามาจีบมาหยอด เล็กๆน้อยๆกรุบกริบทำให้รู้สึกใจชื้นขึ้นมาบ้างแต่มีแฟนไหมคุณไม่มีนะคะคุณยังไม่มีค่ะคุณยังมีความสุขการใช้เงินคิมบอกเลยเนี่ยมีความสุขการใช้เงินฉันมีเงินและฉันมีความสุขเหลือเกินแกคนที่เข้ามาฉันคุยได้คุณมีความสุขการเป็นโสดค่ะนะฮะแต่ถามว่าคุณคุยกับคนอื่นไหมคุณคุณมีคนเข้ามาเหมือนจะจีบนะแต่คิดว่าคุณไม่ได้เปิดประตูขนาดนั้นนะคะนะฮะมันก็เลยกลายเป็นว่าคุณยังไม่มีแฟนแต่คุณมีความสุขดีกับการที่คุณยังโสดอยู่นะคะอย่างน้อยก็หนึ่งถึงสิบนี้แล้วกันนะจ๊ะนี่คือทั้งหมดของชาวธาตุน้ำค่ะเอาละธาตุต่อไปคิมจะเปิดชาวธาตุลมนะคะแล้วก็จะต่อกันไปยาวๆเลยนะคะวันนี้คิมไปก่อนค่ะชาวธาตุน้ำไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย